ดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ นี่ก็ประมาณ หกโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ เอฟ ซี ไปดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้านลุงพลนะคะ หลังบ้านลุงพลป้าแตนนะคะ นี่นะคะ รั้วเดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะรั้วก็ ตอนนี้ช่างเขาก็ทำฝ้าให้อยู่นะคะ ทำฝ้า ฝ้าเพดานนะคะ อยู่ในตัวบ้านของลุงนะคะ เดี๋ยวตามป้าออนมาเลยค่ะ ได้ยินเสียงอะไรเนาะ อะไรกัน
รอดมาเลยครับ
มาถึงกี่โมงแล้ว มาถึงกี่โมงแล้ว
ถึงเมื่อกี้อะครับ
เหรอ ใครร้อน ใครฟ้อนน่ะ
ไม่รู้เด็กน้อย
เหรอ มาดูนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เขาทำอะไรกัน
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไอ้ไอ้ลงก่อนแล้วแล้ว
ติดลิขสิทธิ์ไหม
ครับ
Bluetooth mode.
ติดลิขสิทธิ์นะคะ ขอลงคลิปแค่นี้นะ
อ๋อมีการติดลิขสิทธิ์ด้วยป่ะจ๊ะ
ขอปิดเสียงนะคะ ติดลิขสิทธิ์เนาะ
Line mode.
แม่กลัวกลัว ปิดแล้ว
F M mode.
ปิดเสียงแล้ว
เออ
แม่ไม่ stop เลย
stop ไว้ก่อนมันนะ
รอรอบ ดูว่าลำ มวนมาล่ำเหรอ
บ อย่างขึ้นภูกับเมื่อยแล้ว บรรยากาศนะคะ ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะคะ ป้าอรก็ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เขาคงจะออกกำลังกายกันนะคะ เพลง ลุงพลคนกกอก ออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกันค่ะ <laughs> คึกคืนกันน่าดูเลยนะคะ จักไผเป็นไผค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเลยเด้อค่ะ
โอ้ที่ไปถ่ายตอนใกล้ๆบ่ถ่ายเนาะ
<laughs> บอก เอ้ยเอ้ยก็เฮาจะอาบน้ำออกมา
ตาสั่นเบิด
<laughs> ลุงพลทักป้านะคะ ว่าทำไมไม่ไปถ่ายใกล้ๆนะคะ ป้าบอกว่าป้าเพิ่งอาบน้ำออกมานะคะ เป็นตะมวนแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฟังเด้อค่ะเด้อ คุณ เอฟ ซี ก็ทนทนดูหน่อยนะคะ ลายตาก็ทนทนดูหน่อยนะคะ คนนั้นจำได้เป็นลุงจิมนะคะ บ่รู้ไผเป็นผู้ใดงานนี่ อืม ออกกำลังกายกันนะคะ ก่อนนอนนะคะ จักผู้ใดเป็นผู้ใดค่ะ พิจารณาเองเด้อค่ะเด้อคุณ เอฟ ซี สุโขสุคนเลย นะคะ สังเกตเอานะคะ พิจารณาเองนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูช่องป้าอรพี่สาวลุงพลแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ